สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ Random นะคะ มาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้พลังงานดีๆนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เนาะ Random เกี่ยวกับการงานการเงินของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ไอวี่ก็แอบเปิดขอพลังงานนะคะ จาก ธรรมชาตินะคะข้างๆนะคะ สายลมมาให้ด้วยเนอะโอเค ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มองว่าตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีสปิริตที่แรงกล้ามากเลยนะคะ บางคนนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ อาจจะมีลูกน้อยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะตั้งครรภ์เนอะ แล้วไพ่ตัวนี้นะคะ ออกมากับหัวแปลว่าตัวคุณเองนะคะ เกือบแล้วนะคะไอ้ที่กำลังมองหาสิ่งต่างๆ ที่จะปลดล็อกชีวิตเหมือน วงกลมวงเวียนอะไรที่มันหาทางออกไม่เจอนะคะ ตอนนี้นะคะ ใกล้ที่จะหาทางออกเจอแล้วค่ะ ตัวคุณเองนะคะ มีครอบครัวนะคะ มีครอบครัวที่เยียวยาจิตใจคุณอยู่นะคะ เรื่อง การงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คุณได้ไพ่การงานที่กลับหัวนะคะ การ เอ่อ เป็นเรือสำเภาที่กำลังโลดแล่นอยู่ในท้องทะเล ก็เหมือนกับว่าคุณกำลังแล่นอยู่ในท้องทะเลนะคะ ไม่ว่าจะคลื่นลมแรงขนาดไหนนะคะ คุณจะฟันฝ่าอุปสรรคของมันไปได้นะคะ ตีความหมายกันเอาเองเนาะ บางคนนะคะยังมีโปรเจกต์นะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ บางคนก็อยากจะทำงานออนไลน์ โลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่า ให้มีแผนไว้นะคะ เพื่อที่จะ take action ในอนาคตข้างหน้าเนอะ แต่ตอนนี้ยังต้องรอคอยเวลาอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ อาจจะเร็วๆนี้นะคะ จะภายในสองเดือนนะคะ คุณอาจจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ คุณเนี่ย มีสปิริตที่แรงกล้ามากเลยนะคะ มองเห็นแสงสว่างนะคะ อยากที่จะเดินแล้วก็ก้าวไปในจุดมุ่งหมายที่คุณคิดและฝันไว้นะคะ โดยสิ่งสิ่งนี้นะคะ จะมีครอบครัวของคุณนะคะ และมีเพื่อนของคุณนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ มาเดินเคียงข้างคุณนะคะ เขาบอกว่า คุณน่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะ จิตใจของคุณน่ะเข้มแข็งเสมอ คุณมีความรู้สึกว่าเด็ดเดี่ยว คุณมีความรู้สึกว่า อยากจะ ก้าวออกไป อยากจะทำงาน ทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองนะคะ งานนั้นนะคะ แล้วไพ่อยากบอกว่า คุณมองนะคะ มองอยู่นะคะ มองสิ่งต่างๆที่สวยงามนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ มันคือสิ่งที่สวยงามเสมอ คุณมองวาดฝันถึงครอบครัว คุณมองวาดฝันว่า เอ่อ คิดเรื่องงานเนี่ย คุณคิดเรื่องงานต่างๆที่คุณมีอ่ะ คุณไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองเลยนะคะ คุณจะคิดว่า งานของคุณเนี่ยจะต้อง เอ่อ ทำเพื่อครอบครัว แต่คุณนะคะ คุณรู้ไหมว่าเมื่อไรนะคะที่คุณน่ะคิดว่าทำงานเพื่อครอบครัวนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ มีรัก มีคนมามอบความรักให้คุณนะคะ อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะเนี่ยผู้ชายคนนี้นะคะ เขาจะมามอบความรักให้คุณนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเขาก็จะมา เอ่อ มีผู้ชายมามอบความรักให้นะคะ ถ้าผู้ชายก็จะมีผู้หญิงมามอบความรักให้นะคะ นี่นะคะ ไพ่ความรักมันเกิดขึ้นด้วยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะ ไม่ใช่วันศุกร์สิ ขอโทษ วันนี้ไอวี่ก็อัดคลิปจนเบลอไปแล้ว วัน วันเสาร์ค่ะ <laughs> วันเสาร์ขอโทษค่ะ นี่นะคะ ก็ คุณที่เกิดวันเสาร์เนอะ การงานดี การเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการเงินจะเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่นะคะ ให้ ให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ ว่าการเงินของคุณน่ะจะดีไหมนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะได้ช่อมะกอกนะคะ คุณจะได้ความสำเร็จนะคะ ด้านการเงินเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ อยากให้คุณนะคะ สวดมนต์นะคะ ขอพร นั่งสมาธิ นะคะ บ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ อยากจะ ให้ขอพร นั่งสมาธิ ด้วยนะคะ การเงินการงานของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ สวรรค์สรรสร้างมาให้แล้วนะคะ คุณจะได้รับนะคะ ความสำเร็จนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าของคุณ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยหนักแค่ไหนนะคะ ก็ มีความสำเร็จเข้ามาในไม่ช้านะคะ คือ จะบอกอย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณเหนื่อย ให้คุณคิดถึงครอบครัวเป็นหลักเนอะ อืม ไพ่เขาบอกแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นมาเป็นแบบ อย่างนี้เลยค่ะ เป็นเรื่องครอบครัวแล้วก็เป็นเด็กนะคะ นี่นะคะ ให้คุณนึกถึงครอบครัว นึกถึงลูกน้อยนะคะ แล้วคุณน่ะ จะไม่ท้อเลยแหละ ไม่ท้อถอยเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีลูกนะคะ ก็ให้นึกถึงจิตใจตัวเองนะคะ ให้นึกถึงว่าตัวคุณเองต้องการอะไรนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย ก็จะได้นะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เรื่องการงานตั้งใจนะคะ อย่าท้อนะคะ ความสำเร็จนะคะ อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ คุณนะคะ ความทำการทำงานของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จข้างหน้าเลยนะคะ ถือช่อมะกอกกลับบ้านแล้วค่ะ ไปทำงานนี่นะคะ ออก ออกเดินทางไปทำงานนะคะ คือ มีชัยนะคะ มีชัยนะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองเนี่ย ยังไม่ค่อยดีเรื่องงานนะคะ ก็ขอให้ ทำบุญนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาก็มารอคอยนะคะ มารอคอยเจ้ากรรมนายเวรมารอคอยสิ่งที่คุณ เอ่อ ส่งให้นะคะ รอ รอรับส่วนบุญนะคะ ก็ เออ ทำบุญกรวดน้ำให้เขาก็แล้วกันเนาะ สิ่งดี สิ่งอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะได้ดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ถ้าคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ ตรงกับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ทุกคน ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าการดูดวงของไอวี่นะคะ เป็นการดูดวงให้คนหมู่หมู่มากนะคะ ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้คุณแค่คนเดียวนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าพลังงานดีก็รับไปนะคะ ถ้าพลังงานไพ่ออกมาไม่ดีนะคะ ก็อย่านำมาคิดและมาใส่ใจนะคะ ไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ เสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมด้วยดีเสมอมาจ้า